สภาพร่างกายทั่วไป เราสังเกตตั้งแต่ผู้ป่วยเดินเข้ามา มีหน้าตาสมวัย รูปร่างผอม ผิวขาวเหลือง เดินปกติไม่เซ มีการแต่งกายสะอาด พูดคุยรู้เรื่องไม่สับสน ให้ความร่วมมือในการตรวจดี การวัดสัญญาณชีพ จะทำในผู้ป่วยทุกรายเพื่อตรวจสอบอาการแสดงที่บ่งบอกการมีชีวิต สัญญาณชีพประกอบด้วย อุณหภูมิกาย ชีพจร การหายใจ และความดันโลหิต การวัดอุณหภูมิกาย หมายถึงระดับความร้อนหรือความเย็นของร่างกาย โดยค่าปกติในผู้ใหญ่อยู่ที่ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ดจุดสี่ องศาเซลเซียส การตรวจชีพจร โดยทั่วไปอัตราการเต้นของชีพจรจะเท่ากับอัตราการเต้นของหัวใจ โดยค่าปกติในผู้ใหญ่ประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งต่อนาที การตรวจการหายใจ คือการสังเกตการเคลื่อนไหวของทรวงอกและหน้าท้องที่เกิดขึ้นจากการสูดลมหายใจเข้าออก โดยค่าปกติในผู้ใหญ่อยู่ที่ สิบหกถึงยี่สิบ ครั้งต่อนาที ความดันโลหิตที่วัดได้มีสองค่าคือ ความดันซิสโตลิก คือความดันสูงสุด ในผู้ใหญ่มีค่าปกติประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรปรอท ความดันไดแอสโตลิก คือค่าความดันต่ำลง ในผู้ป่วยมีค่าปกติประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ มิลลิเมตรปรอท การตรวจผิวหนังจะใช้หลักในการดูและคลำ โดยดูลักษณะผิว ผิวของผู้ป่วยมีผิวสีขาวเหลือง สะอาด ไม่มีคราบ ผื่นหรือรอยโรค ผิวหนังเรียบชุ่มชื่นดี มีการกระจายตัวของขนสม่ำเสมอ ไม่มีการกดบุ๋ม ความตึงตัวของผิวปกติ โคนเล็บนุ่ม เล็บเป็นสีชมพู ผิวเรียบ ไม่มีรอยโรค ไม่มีนิ้วปุ้ม มีการ การตรวจศีรษะและใบหน้าจะใช้วิธีการดูและการคลำ การดู ศีรษะทั้งสองข้างสมมาตรกัน ผมสีดำนุ่มไม่แห้ง มีการกระจายตัวสม่ำเสมอ ใบหน้าทั้งสองซีกสมมาตรกัน ไม่บิดเบี้ยว อวัยวะบนใบหน้าตั้งอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม การคลำ คลำไม่พบก้อน ไม่มีการบวม กดไม่เจ็บ ไม่มีรอยโรค ไม่มีผื่น หรือการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ การตรวจตาจะใช้วิธีการดูและการคลำ วิธีการดู ตาทั้งสองข้างมีขนาดเท่ากันและอยู่ในระดับเดียวกัน ลูกตาอยู่ตรงกลางเบ้าตา เปลือกตาปิดสนิทเมื่อหลับตาและลืมตา เปลือกตาบนคลุมม่านตาบนประมาณสองมิลลิเมตร เปลือกตาล่างอยู่ใต้ม่านตาล่างพอดี มีการกระพริบตาประมาณ ยี่สิบ ครั้งต่อนาที การคลำ เปลือกตาไม่มีการบวม ไม่มีรอยโรค ลักษณะของเยื่อบุเป็นสีชมพู ไม่มีตุ่ม แผล หรือการบวม ลักษณะตาขาวมีสีขาวและมีเส้นเลือดฝอยเล็กน้อย ความใสของกระจกตา กระจกตาโค้งใสไม่ขุ่น มีการตอบตอบสนองต่อแสงและขนาดของรูม่านตาอย่างรวดเร็ว ประมาณ สอง มิลลิเมตร การตรวจจมูก จะใช้วิธีการดูและการคลำ ปีกจมูกและจมูกมีขนาดเหมาะสมเท่ากัน ไม่หุบบานมากขณะหายใจ ไม่มีร่องรอยการอักเสบ เยื่อบุจมูกสีชมพูไม่บวม ผนังกั้นจมูกอยู่ตรงกลาง การคลำ
กดเจ็บก็บอกนะคะ
ไซนัส ฟรอนทัลไซนัสกดไม่เจ็บ แม็กซิลลารีไซนัสกดไม่เจ็บ การตรวจปาก จะใช้วิธีการดู ริมฝีปากสีชมพูชุ่มชื่นไม่มีแผล มีการเคลื่อนไหวเท่ากันทั้งสองข้าง เยื่อบุช่องปากและเพดานปากสีชมพู ฟันสีขาว เหงือกสีชมพูขนาดปกติ ไม่มีการอักเสบ ลิ้นอยู่ตรงกลางไม่เป็นฝ้า ทอนซิลขนาดไม่โตไม่มีการบวมแดง ลิ้นไก่อยู่ตรงกลาง การตรวจหู จะใช้วิธีการดูและการคลำ การดู ใบหูทั้งสองข้างอยู่ระดับเดียวกับตา และเอียงสิบองศาในแนวตั้ง ในรูหูพบขี้หูเล็กน้อย เยื่อบุปกติ ไม่มีสิ่งแปลกปลอมหรือความผิดปกติ และเห็นเยื่อแก้วหูสีเทา การคลำไม่มีการกดเจ็บบริเวณใบหู การตรวจคอจะใช้วิธีการดูและการคลำ การดู ที่คอ แยง ด้าน
ขวาค่ะ
การ
ขอตัวทำน้ำมือค่ะเบื่อหน่อยนะคะ ถ้าก็บอกถ้าเจ็บก็บอกนะคะ
การตรวจทรวงอกและปอดจะใช้วิธีการดู การคลำ การเคาะ และการฟัง โดยปกติทรวงอกจะมีรูปร่างกลมแบน มีขนาดเท่ากันทั้งสองข้าง มีการเคลื่อนไหวของทรวงอกสัมพันธ์กับการหายใจ ลักษณะของเต้านม จะมีจะมีลักษณะที่มีขนาดเท่ากัน ไม่มีก้อน ไม่มีสารคัดหลั่งไหลออกมา การตำต่อมน้ำเหลืองบริเวณรักแร้ ปกติจะคลำไม่พบก้อนหรือการกดเจ็บ การคลำ Expansion บริเวณด้านหลังและด้านหน้า จะจะต้องมีการขยายของทรวงอกเท่ากันทั้งสองข้าง การคลำ Tactile Fremitus ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ปกติจะมีการสั่นสะเทือนเท่ากันทั้งสองข้าง การเคาะปอด ดูความโป่งและทึบของยอดปอดและปอดด้านหลังและด้านหน้า ปกติจะได้ยินเสียงรีโซแนนซ์ทั่วทั้งปอด การฟังเสียงหายใจ ปกติจะเป็นเสียงหายใจปกติสม่ำเสมอ
ขอเตรียมตัวหน่อยค่ะ ด้านด้านเลยค่ะ
การตรวจหัวใจและหลอดเลือด จะใช้วิธีการดู คลำ เคาะ และฟัง ปกติสีผิวจะเป็นสีเดียวกับผิว ไม่มีรอยโรค หลอดเลือดดำที่คอไม่โป่งพอง การฟังเสียงยอดหัวใจจะได้ยินชัดเจนที่ใต้ราวนมข้างซ้าย การฟังเสียงหัวใจเสียง เอส หนึ่ง และ เอส สอง ชัดเจนดี ไม่มีเสียงเมอร์เมอร์ มีอัตราการเต้นของหัวใจอยู่ที่ เก้าสิบ ครั้งต่อนาที เป็นจังหวะสม่ำเสมอ การตรวจท้องและอวัยวะภายในช่องท้อง จะใช้วิธีการดู การฟัง การเคาะ และการคลำ การดู ท้องทั้งสองข้างสมมาตรกัน ไม่พบหลอดเลือดดำโป่งพอง ไม่มีรอยจ้ำเลือดใดๆ มีการเคลื่อนไหวปกติ บริเวณขาหนีบปกติ คลำท้องได้นุ่ม ไม่มีการกดเจ็บ และไม่พบก้อน การฟัง จะได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวของลำไส้ อยู่ที่ หก ครั้งต่อนาที การเคาะ เราจะเคาะท้องได้เสียงโป่ง เคาะตับได้เสียงทึบ เคาะม้าม การเคาะ เราจะเคาะดูความโป่งทึบของท้อง โดยเสียงที่เคาะได้คือเสียงโป่ง การเคาะตับ ม้าม และไต ปกติจะได้เสียงทึบ การคลำตับ ม้าม และไต จะคลำไม่พบก้อนหรือการกดเจ็บ ขอบเขต หรือขนาด การคลำต่อมน้ำเหลืองบริเวณขาหนีบ ปกติจะคลำไม่พบก้อนและเจ็บ
เจ็บ เจ็บไหมคะ เจ็บไหมคะ หันหน้าไปด้านซ้ายค่ะไม่ได้หันหน้ากลับมาค่ะ โอเคค่ะหน้าไปด้านขวาค่ะ หน้ากลับมาค่ะ ก้มหน้าค่ะ หน้าไปด้านหลังค่ะ ด้านซ้ายค่ะ ขวาค่ะ คอค่ะ
การตรวจกระดูกและกล้ามเนื้อ
ก้มก้มตัวลงค่ะ
เราจะดูขนาดของกล้ามเนื้อแขนขาทั้งสองข้าง
ก้มตัวลง แล้วลุกขึ้นค่ะ เอนตัวไปด้านซ้ายค่ะเอนตัวไปด้านซ้ายค่ะ
โดยขนาดของกล้ามเนื้อแขนขาทั้งสองข้างมีขนาดเท่ากัน
ตัวไปด้านขวาค่ะ
ไม่มีกล้ามเนื้อลีบ
โอเคค่ะ กำลัง
ข้อต่อต่างๆไม่บวม
ไหล่ขึ้นค่ะ
ไม่มีกระดูกงอ
โอเคค่ะ
คลำ
กางแขนออกค่ะ
ไม่พบก้อนหรือการกดเจ็บ
ดึงไหล่ขึ้นค่ะ ไหล่ข้างนี้
ความตึงตัวของกล้ามเนื้อแขนขาทั้งสองข้างมีความตึงตัวตลอดเวลา
โอเคค่ะ ดูกำลังกล้ามเนื้อ ดีค่ะเอามือออกนะคะ
กำลังของกล้ามเนื้อสเตอร์โนไคลโดมาสตอยด์
นี่ดี
อยู่ในเกณฑ์
ยาว
ห้า
นะคะ
การเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อส่วนคอ ส่วนอกและเอวปกติ
คนสอนนะคะด้านนี้ค่ะทางออกค่ะ
กำลังของกล้ามเนื้อทราพีเซียส
ทางที่ค่ะ
อยู่ในเกณฑ์ ห้า
ขึ้นค่ะ โอเคค่ะ
กล้าม กำลังของกล้ามเนื้อ
ค่ะขอดูกำลังนิ้วนิ้วข้อนิ้วข้อมือนะคะ
ไบรเซ็ปและไตรเซ็ป
ดึงค่ะ
อยู่ในเกณฑ์
โอเคค่ะด้านนี้ค่ะ
ดี มีการเคลื่อนไหวของข้อไหล่และข้อศอกปกติ กำลังของกล้ามเนื้อข้อมือและนิ้วมือ ซ้ายขวาอยู่ในเกณฑ์ห้า มีการเคลื่อนไหวของข้อมือและข้อนิ้วมืออยู่ในปกติ
ลองทำนี้ดูค่ะ เร็วค่ะ
กำลังของกล้ามเนื้อสะโพกขา
โอเคค่ะ ลองงอมือมานี้ค่ะ
และเท้า
ค่ะ โอเคค่ะ
มีกำลังของกล้ามเนื้อสะโพกขา
ลองกำมือไปค่ะ กางมือออกค่ะ
เท้าซ้ายขวาอยู่ในเกณฑ์ห้า
นิ้วเข้าค่ะ นิ้วดูค่ะ
มีการเคลื่อนไหวของข้อสะโพก
เร็วๆค่ะ
ข้อเข่าและข้อเท้าอยู่ในเกณฑ์ปกติ
โอเค วางมือค่ะ ยกขาทั้งสองข้างขึ้นค่ะ ปวดเอวไหมคะ ไม่ค่ะ โอเคค่ะ ขออนุญาตนะคะ ปวดเอวไหมคะ ไม่ค่ะ โอเคค่ะ ปวดเอวไหมคะ ไม่ โอเคค่ะ ลองเอาขา แล้วก็ลองไล่ลงไปด้วยนะคะ ปวดไหมคะ ไม่ปวด โอเคค่ะ ขออนุญาตนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เอามือแตะฝ่ามือนะคะ เร็วๆค่ะ โอเคค่ะ ผู้ป่วยคะหลับตาหน่อยค่ะ
การตรวจระบบประสาท
เอานะคะ ทำอะไรคะ
ระดับการรู้สึกตัว ผู้ป่วยรู้สึกตัวดี พูดคุยได้รู้เรื่องไม่สับสน รู้วัน เวลา สถานที่และบุคคล
โอเคค่ะ
การตรวจประสาทสมอง
ได้ค่ะ
การตรวจประสาทสมองคู่ที่หนึ่ง Olfactory Nerve ผู้ป่วยรับรู้กลิ่นได้ปกติ
อ่านว่าอะไรคะ
การตรวจประสาท คู่ที่สอง Optic Nerve ผู้ป่วยสามารถอ่านหนังสือได้
ขอตรวจการ น้ำเดินตานะคะ
มองเห็นชัดเจนในระยะ สิบสี่ นิ้ว การตรวจประสาทสมองคู่ที่สาม Oculomotor Nerve การตรวจประสาทคู่ที่สี่ Trochlear Nerve และการตรวจประสาทคู่ที่หก Abducens Nerve คือการตรวจดูการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อลูกตา มีการเคลื่อนไหวปกติ
ไม่ขอเอ่อหลับตาค่ะ
การตรวจประสาทสมองคู่ที่ห้า Trigeminal Nerve คือ การตรวจความรู้สึกสัมผัส และขณะกัดฟัน กล้ามเนื้อบริเวณแก้ม ขมับทั้งสองข้างมีการเกร็งตัวเท่ากัน การตรวจประสาทสมองคู่ที่เจ็ด
ลืมตาได้ค่ะ ถอนฟันค่ะ
Facial Nerve ใบหน้าทั้งสองข้างสมมาตรกัน ไม่มีมุมปากตก กัดฟันแน่นหลับตาได้
งั้นค่ะ
ยิงฟันเลิกคิ้วได้
ทีนี้ก็ยิงฟันค่ะ
มีการรับรู้รสของลิ้นปกติ
เลิกคิ้วค่ะ หลับตาแน่นๆค่ะ
การตรวจสมองคู่ที่แปด
แก้มป่องค่ะ ปากจูค่ะ
Optic Nerve
โอเคค่ะลืมตาได้
มีการได้ยินปกติและมีการทรงตัวได้
ลืมตานะคะ
การตรวจสมองคู่ที่เก้า Glossopharyngeal Nerve และการตรวจสมองคู่ที่สิบ
ถ้าไม่ก็บอกนะคะ
Vagus Nerve คือการสั่งให้ผู้ป่วยออกเสียง
ทีนี้ออกเสียงนะคะ
ผู้ป่วย
ออกเสียง R นะคะ
พูดชัดเจน ลิ้นไก่อยู่ตรงตำแหน่งและได้ยินปกติ
โอเคค่ะพี่น้ำลายค่ะ
การตรวจสมองคู่ที่สิบเอ็ด
โอเคค่ะ
Sensory Nerve
จากนั้นนะคะ
ผู้ป่วยสามารถต้านแรงได้ยกไหล่ได้
ตรวจการหัน หันหน้านะคะ หน้าทางนี้ก่อนค่ะหน้ากลับมาค่ะ
การตรวจสมองคู่ที่สิบสอง
โอเคค่ะ
ผู้ป่วยสามารถแลบลิ้น
ทีนี้ยกไหล่นะคะ
ห่อลิ้น ได
โอเค้ค่ะ จากนั้นนะคะแลบลิ้นค่ะ ยาวๆค่ะ ไปทางซ้ายค่ะ ขวาค่ะโอเคค่ะหลับตาค่ะ
Touch Sensation คือการรับสัมผัสบนบริเวณผิวที่ถูกสัมผัส ผู้ป่วยสามารถบอกตำแหน่งที่ถูกสัมผัสได้อย่างถูกต้อง Pain Sensation คือการรับความเจ็บปวด ผู้ป่วยสามารถบอกได้ว่าด้านใดทู่ ด้าน
แหลมนะคะ
ด้านใดแหลม
นะคะ เอาสุดท้ายนะคะ
การตรวจรีเฟล็กซ์ Biceps reflex Triceps reflex Knee reflex Finger to nose to finger และ Plantar reflex ผู้ป่วยมีเป็นปกติ
ต่อไปให้ผู้ป่วยใส่จมูกแล้วแตะมือนะคะ หลับตาค่ะ หัวขึ้น นอนค่ะ